ด้วย
งานไอ้นี่ งานของ
งานอะไร
ไอ้เนี่ย ของจังหวัดเมืองกาญเนี่ยงานอะไรนะ นี่เห็ดโคน
เห็ดโคน
เทศกาลเห็ดโคลน
เทศกาลเห็ดโคนไอ้ยะ เห็ดโคนนี่ต้องมีเทศกาล โอเครู้เรื่องเทศกาลเห็ดโคน ไฟสวยเลยครับ สวัสดีครับ Style Huahinonair ครับ วันนี้เรามา พักที่ปั้มปตทนะครับ ในตัวเมืองกาญจนบุรีครับ ก่อนที่เราจะวิ่งออกนอกตัวเมืองนะครับ ดูบรรยากาศ พักผ่อนนะเติมน้ำมัน พักคนพักรถ
ไอ้เราจะเลี้ยวก็กลัวขึ้นเกาะกลางเนี่ย
คัน
ไม่ได้เลย
แลบลิ้นอย่างเดียวนะคันนี้
มา คิตตี้พิตตี้พอมาถึงแล้วมาคิตตี้
เมียบอกว่าถ่ายรูปคิตตี้ไปให้ดูด้วยนะ
เร็วกว่าเพื่อน
อัธยาศัยครับ
ไม่เอามาแบ่งเพื่อนกินดิ มะม่วง เป็นไงล่ะ
ขบมะม่วงอย่างเดียวเลย
ไปด้วย
เบียดมาคุยกับพวกนี่
เต็มที่
ตอนนี้ต้องมะม่วงดอง
ไปจริง
ตอนนี้ต้องมะม่วงดองอย่างเดียวเลย
ๆลุงลุงลุงดอง
นี่ก่อนนะ Style Huahinonair ครับ